ข่าวดีชาวนาเฮ จ่ายแล้วไร่ละ หนึ่งพัน บาท อัปเดตตารางจ่ายเงิน จังหวัดไหนได้เงินวันไหนดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ Kick Off ธกสโอนเงินช่วยชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทล็อตแรกวันนี้ ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรี วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ด้านหน้าตึกบัญชาการหนึ่งทำเนียบรัฐบาล นายกรัฐมนตรีมอบหมายให้นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ เป็นประธานเปิดกิจกรรมคิกออฟมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด โดยมีเป้าหมายเกษตรกร สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือน ซึ่งจะมีการจ่ายเป็น ห้า งวด เริ่มจ่ายวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันแรก ครอบคลุม ยี่สิบเอ็ด จังหวัด จนถึงวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครบทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด กรอบวงเงินรวม ห้าหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบหก ล้านบาท ผ่านบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส สำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาท่านใดที่ได้รับเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทแล้ว ขอความกรุณาช่วยคอมเมนต์แจ้งข่าวจังหวัดและอำเภอของท่าน ให้แอดมินและพี่น้องเกษตรกรชาวนาท่านอื่นๆได้รับทราบด้วยนะคะ สำหรับการจ่ายเงินแบ่งเป็น ห้า งวดประกอบด้วย งวดที่ หนึ่ง จ่ายวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หกหก จำนวน ยี่สิบเอ็ด จังหวัดคือ หนองบัวลำพู เลย นครสวรรค์ พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ สุโขทัย กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ อุทัยธานี ตาก เชียงราย พะเยา ลำปาง แพร่ เชียงใหม่ น่าน ลำพูน แม่ฮ่องสอน ลพบุรี และกรุงเทพมหานคร งวดที่สองจ่ายวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หกหก จำนวน แปด จังหวัดคือ ร้อยเอ็ด มหาสารคาม สกลนคร อุดรธานี นครพนม หนองคาย มุกดาหาร และบึงกาฬ งวดที่สามจ่ายวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน หกหก จำนวน ห้า จังหวัดคือ นครราชสีมา สุรินทร์ บุรีรัมย์ ชัยภูมิ และยโสธร งวดที่สี่จ่ายวันที่ หนึ่ง ธันวาคม หกหก จำนวน ห้า จังหวัดคือ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ ขอนแก่น และกาฬสินธุ์ งวดที่ห้าจ่ายวันที่ สอง ธันวาคม หกหก จำนวน สามสิบแปด จังหวัดคือ อยุธยา ชัยนาท สิงห์บุรี ปทุมธานี สระบุรี อ่างทอง นนทบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี นครนายก ชลบุรี ระยอง สมุทรปราการ จันทบุรี ตราด สุพรรณบุรี นครปฐม กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี สมุทรสาคร ประจวบคีรีขันธ์ สมุทรสงคราม นครศรีธรรมราช สงขลา พัทลุง ตรัง สตูล ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สุราษฎร์ธานี ชุมพร ภูเก็ต กระบี่ ระนอง และพังงา